7:33 นาทีเราพักกันสักครู่คุณผู้ชมแล้วช่วงหน้า ผมเนี่ยเพิ่งผัดปลากระเบนกินไปวันก่อนเอง
ค่ะ
แต่ว่าชายชาวเมียนมาคนนี้ครับโดนหางกระเบนครับ แทงคอเข้าไปนี่ครับหางกระเบนแทงคอเข้าไป เกือบตายครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ขอบพระคุณอาจารย์ไพวันแสงสุนทรด้วยช่วงหน้ามาดูครับ
จังหวัดนนทบุรีหนึ่งในจังหวัดที่มีชื่อเสียงจากผลไม้ระดับประเทศ อย่างเช่น ทุเรียนพันธุ์พื้นเมือง พันธุ์หมอนทอง และพันธุ์ก้านยาวมาอย่างยาวนาน ด้วยการพัฒนาคุณภาพสินค้า ผลิตสินค้าที่ได้มาตรฐาน GAP และ GI เป็นสินค้าเกษตรปลอดภัย
ในส่วนของอำเภอบางกรวยนะครับพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นดินเหนียว การที่ยกล่องเนี่ยทำให้ในเรื่องของการระบายน้ำครับตามภูมิปัญญาของชาวสวน ก็มีการปลูกต้นทองหลางควบคู่ไปกับทุเรียนนนท์ด้วย ซึ่งต้นทองหลางเนี่ยครับมันก็จะมีรากในการชอนชัยเพื่อจะเพิ่มอากาศในดินทำให้ต้นทุเรียนเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้ดีกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับเราจะคัดเลือกเกษตรกรนะครับที่มีความพร้อมที่จะเข้าร่วมโครงการในเรื่องของการเข้าสู่มาตรฐานต่างๆ เพื่อจะทำให้เกษตรกรทุกรายนะครับได้รับการรับรองมาตรฐาน GAP รวมถึงพัฒนาต่อยอดไปถึงเรื่องของการรับรองสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI ครับ
และนี่คือความสำเร็จจากการใช้ภูมิปัญญาดั้งเดิม ผสมผสานเทคโนโลยีในการผลิตสินค้าเกษตรอย่างปลอดภัย เพื่อผู้บริโภคส่งต่อการสร้างรายได้อย่างยั่งยืน
นิสิตวิบวับพรีเมียมเซรั่มผลิตแล้วกว่า 2 ล้านขวด วางจำหน่ายทั่วประเทศ
วัยอย่างพี่ลองแล้วริ้วรอยแลดูดีขึ้น หน้านุ่มดูใสจนใครๆก็ทัก
สอบถามเพิ่มเติมโทร 02-119-3299
ทุกการแข่งขัน เสียเหงื่อ ดื่มสปอนเซอร์ สดชื่นท้าทายขั้นสุดทุกกิจกรรม สปอนเซอร์ เครื่องดื่มเกลือแร่แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่ง
โอ๊ยพี่ไปไปส่งโรงพยาบาลแล้วแล้วเราจะหาเงินมาจากที่ไหน
พี่มีบัตรติดล้อ
โอเค วัน
ซ้อมพร้อมรับเหตุฉุกเฉิน
เงินติดล้อ
ให้บัตรติดล้อเป่าเงิน 24 ชั่วโมง ไม่กดใช้ไม่เสียดอก
แต่ละคนขอพรไม่เหมือนกัน ขอสิ่งดีๆแล้วอย่าลืมเติมสิ่งดีๆให้ร่างกายด้วย ดีน่านมถั่วเหลืองเพิ่มประโยชน์จากธัญพืชที่หลากหลาย ดีน่าประโยชน์ดีๆมีให้ทุกสูตร
ยาสีฟันยูมีสารสกัดจากโปรไบโอติกช่วยยับยั้งแบคทีเรียไม่ดีอย่างเต็มประสิทธิภาพ ช่วยดูแลสุขภาพช่องปากแบบองค์รวม
ครบจบในหลอดเดียว U Advanced Probiotic and Pine Needle
ซื้อเลยยู
รังสรรค์ทุกช่วงเวลาของคุณ ด้วยมอคโคนาโกเครมาให้เต็มรสอาราบิก้าผสานชั้นเครมาที่นุ่มละมุน สัมผัสความหอมอร่อย มอคโคนาโกเครมา
อนาคตไม่ต้องกังวลกับค่ารักษาที่เพิ่มขึ้นด้วย Ocean Life Enjoy Health คุ้มครองครอบคลุมเหมาจ่ายสูงสุด 5 ล้านบาทต่อครั้ง เมื่อเจ็บป่วยเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลชั้นนำสบายใจไม่ต้องสำรองจ่าย ประกันสุขภาพที่โอ้มั่นใจจาก Ocean Life ไทยสมุทร
ใหม่ Truffle Beef Burger เนื้อเน้นๆ 100%ชุ่มฉ่ำเนื้อใหญ่ขึ้น 2.5 เท่า เกินต้านกับซอส Truffle Mayo ความอร่อยที่คนรักเนื้อต้องลองที่แมคโดนัลล์ถึง 30 มิถุนายนนี้
วิตามินซีอย่างเรา
ไฟเบอร์อย่างเรา
ประโยชน์ก็ดี แต่ขอเกิดใหม่ได้ป่ะ
เกิดใหม่เป็นกูดดี้
ใหม่นมเปรี้ยวดัชมิลกูดดี้ไฟเบอร์ 9,000 มิลลิกรัม วิตามินซี 200%อร่อย ใหม่นมเปรี้ยวดัชมิลกูดดี้
ใหม่ Nespresso Vertuo Pop ยกระดับทุกช่วงเวลากาแฟ ด้วยดีไซน์กระทัดรัด โดดเด่นด้วยนวัตกรรม และเมนูกาแฟที่หลากหลาย Nespresso Vertuo Pop นิยามใหม่ของเครื่องชงกาแฟ
ทรัพย์สินที่เคยเป็นของเราอะอาจกลายเป็นของคนอื่น
อย่าเอารถฉันไป
Car for Cash พร้อมใช้ เขาจำนำแค่ทะเบียนรถ แต่ตัวรถจะเป็นของเรา
แล้วถ้าวันหน้าเราต้องใช้เงินน่ะ
เรามีเงินก้อนที่2ให้ครับผม
Car for Cash พร้อมใช้ รับเงิน 2 ก้อน เบิกง่ายผ่านไลน์มีจ่ายวันนี้ มีใช้วันหน้า
อยากหน้าสะอาดดูใสเด้งอิ่มน้ำ ไม่แห้งตึงหลังล้าง ใหม่นีเวียโฟม Extra Bright C and Hya ครั้งแรกกับวิตามินโฟมของนีเวียผสานพลังวิตามินซีพร้อมไฮยาลูรอน3ขนาดทำความสะอาดผิวล้ำลึก ให้ผิวดูใสเด้ง สัมผัสได้ ใหม่จากนีเวีย
สนับสนุนโดยใหม่นิสสันนาวาร่า พักดื่มนมต้อง UHT ตราหมี สูตรที่ดีกว่าเดิมเพิ่ม DHA ปวดเมื่อยหลังไหล่น้ำมันยาตรามาวิน มาวิน มาวิน
ขสมก.เขาขอมานะสำหรับทุเรียน